อ่านะครับคนดูก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมซัมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะก็จะเป็น
สุ่มไอดีกล้ามทองนะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาท ไม่มีเกลือจริงไหม พร้อมปล่อยแล้วนะครับ สุ่มได้เลยนะครับ ได้กล้ามทองชายนะครับ น้องๆ เข้ามาดูกันเลยครับ มีกล้ามทองจริงด้วยนะครับ คุ้มมากนะครับ รอเติมของนะครับ แล้วก็รีบเข้ามาสุ่มกันเลยนะครับ เว็บนูเกอร์โซนนะครับผมนะ รับบริการเติมเพชรนะครับ ผ่าน ยู ไอ ดี นะครับ
กล้ามม่วงนะครับ คนดูนะที่แบบเพิ่งเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ย เอ้า เออดีมาก นี่ครับคนดูผมเจอแล้ว เจ้าตัวนี้เลยครับคนดูนะ โอ้ นี่นะจะเป็นส่วนของเจ้ากล้ามม่วงของเรานะ แต่ก็ กล้ามทอง เอาจริงอ่ะกล้ามอ่ะผมมีครบ ผมมีครบหมดแล้วนะคนดูยกเว้น ยกเว้นอะไรวะ อ๋อไม่มียกเว้น มีครบมาแล้ว มีทุกอันแล้วกล้ามผมอ่ะสำหรับกล้ามผู้ชายและกล้ามผู้หญิงนะคนดูนะ แล้วก็จะมีชุดใหม่ที่ยังไม่มี แต่ผมบอกตรงนี้เลยนะ แม่งโคตรกัง ผมแบบ จากที่ผมเล่น Free Fire มาแล้วครับ เข้าปีที่สิบนะครับ คนดูผมว่านะ มันมันของมันไม่ค่อยสวยอะไรเลยวะ เจ็ดเก้าเก้า โอ้โห แพงขนาดนี้ ใครจะซื้อก็ซื้อ ผมไม่ซื้อ แต่ผมจะสุ่ม มา เท่าไหร่วะ โอ้หมื่นหนึ่ง เราลองดูแล้วกันนะ ไหนของมันมาก็ต้องลองกันหน่อยไป ไปสุ่มแบบบ้าคลั่งกันแล้วกันไปเผื่อออกไง มามา ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊ เฮ โย อัก เฮือ เออ หมดไปแล้วสองพัน โห ตัวผู้หญิงเทียบปะ โอ้ย ในออร่าของมันวะ มันดูแบบไม่ค่อย มัน มันดูไม่ค่อยออร่าจับเลยอะ โห ขั้นต่ำคือกี่พันเพชรวะเนี่ย อะไรจ๊ะ สักทองก็มีแล้ว โอ้ย จากหมื่นเพชรตอนนี้เหลือห้าพันละ อย่าคิดที่จะสุ่มนะครับผมนะ โอ้ ผมว่าราวๆก็ประมาณสักสี่พันเอ้ยไม่ได้สี่พันเนี่ยเจ็ดพันนะครับเจ็ดพันหนึ่งแปดพันเพชรเลย เท่าดีๆนะ ไหนๆก็มาถึงนี่ละเอาไปหน่อยวะ โอ้ โอ้ โอ้ยเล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 ยสุ่มเลย โอ้ยผมได้จากตัวอะไรมาเมื่อกี้จาก หกร้อยผมกลายเป็นเก้าร้อยเลย รีบไปหน่อยเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้อะไรอ่ะได้สองร้อยหรอ ไม่รู้อ่ะเอาสุ่มเลยดีกว่าไม่ได้สุ่มดีแรกเลยดีกว่า เปิดเลยดีกว่าไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ใส่แค่นี้พอสองชิ้นพอ โอ้ เฮ้ย ฮะ หมดไป หกพันเพชร อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้มาหรือ ฮะ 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 ขอดูหน่อยดิว่ามันสวยตรงไหนวะ เนาะกล้ามทองกล้ามทองมันดูใสๆอันนี้มันดูมืดมนไงไม่รู้ ทำไม กล้ามม่วงเขาไม่เอาใส่เป็นสีม่วงมาเลยวะ อันนี้ผมขอพูดตรงนี้นะว่าแบบ ทำไมถึงแบบ เนี่ย สักมังกรอ๋อสักมังกร อืมมังกรม่วงนี่ไงมังกรในม่วงแค่มังกร เงินไม่ม่วง <laughs> เออหมดราวๆก็นั่นแหละคนดู ก็ไปลองลบมาแล้วประมาณหกพันเพชร หกพันเจ็ดพัน ตอนแรกผมมีเท่าไหร่วะหมื่นเท่าไหร่หมื่นห้าร้อยป่ะเออ ก็หมดราวๆหกพันเจ็ดพันเพชรอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถามว่าเกลือไหมก็โคตรเกลือเลยครับไม่ต้องไปสุ่มนะครับคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again ครับผม